ตรงนี้เป็นเป็นทั่วๆไปนะไม่ต้องตรงนี้นะไม่ต้องลงรายละเอียดลึกนะครับผมทีนี้ ลักษณะโครงการเรามันจะเป็นมันจะเป็นเป็นการ ก่อสร้างตัดใหม่ เป็นขนาดสี่ช่องจราจร แล้วก็มี และผิวจราจรช่องกว้างสามเมตรห้าสิบมีไหลทางกว้างสองเมตรห้าสิบ มีทางเท้าสองข้างทางครับแล้วก็มีจะแบ่งเป็นช่องช่องทาง แล้วมีระบบไฟฟ้าแสงสว่างแล้วก็มีระบบไฟฟ้าสัญญาณตาม ตามที่เป็นแยกครับ ทรสี่สามศูนย์สาม แล้วก็ ตัดเข้าไปไปไปเชื่อมกับถนนสี่ศูนย์สองครับที่กมหนึ่งบวกเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ตัดเข้าไปไปเชื่อมกับถนน ของท ทางหลวงชนบทเรา
ของโยธานะของโยธา
ที่สาม เนี่ยเราได้พื้นที่ครบหมดทุกจุดแล้วเราสามารถก่อสร้างได้ได้ตามรูปแบบเราแล้วครับ เพียงแต่ณปัจจุบันในเปอร์เซ็นต์ผลงานก็สูงกว่าแผนอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับเมตรห้าสิบครับทีนี้ ถนนของเราจะมีระบบไฟฟ้าแสงสว่างมีระบบระบายน้ำ
อยู่ส่วนหนึ่งของทางเท้าก็คืออยู่นอกทางเท้าสมมุติพี่ปั่นจักรยานเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
ตรงไหนเป็นขึ้นลงมันก็จะมีทางให้ไปได้ตลอดก็คือถ้าเป็นเด็ก
อ๋อครับ
เป็นอะไรปั่นที่นี่ปลอดภัยแต่ว่าสมมุติเอาพี่มืออาชีพพี่ปั่นที่นี่เหมือน
อืม
อืม
ปกติก็ไม่ได้ผิดอะไร
อ๋อ
ครับผม
พื้นที่ด้านข้าง
อ่า
ไอ้ถนนที่เรารองรับไว้เนี่ยสี่ช่องไฟฟ้าแสงสว่างระบบระบายน้ำนี่ต่อเชื่อมเข้ามาหาเราได้นะ
อืม
ระบบระบายน้ำทิ้งเนี่ย
ใช่ครับ
ทางจักรยานก็จะมีของมันเลย
ใช่ครับตลอดสายทางนี้
อ่ามันก็เหมือนเป็นอาจจะเป็นแกนเมืองใหม่นะของ
เราวิ่งไป ไปจนถึงถึงถนนริมริมชายหาด
นาใต้
นาใต้ครับประมาณต้นปีประมาณต้นปี
นี้ อันนี้โครงการก็ มีโอกาสจะเสร็จก่อน
ครับ
ประมาณนั้นแหละ มันก็อาจจะมาเสร็จ
ประมาณ
ตั้งแต่ปีใหม่
เร็วขึ้น
ครับ
แล้วเราก็จะ คนตั้งก็ผมก็บอกว่าคงต้องให้จังหวัดเขาตั้งกันเลยแหละไอ้เราก็ไม่รู้เรื่องอะ
ครับผม
เป็นยูยูเทิร์น
ทีนี้ที่วิ่งอยู่ทิศการจราจรขา ขาออกเนาะ
ครับ
เขา
เราวิ่งสวน
มีว่า ตั้งเวทีตรงนี้เลยไง
เอาอย่างนั้นก็ให้เขาช่วยโปรโมทโครงการไปด้วย
ใช่
อะไร
มันจะมีมันจะมีของของ นั่นแหละครับแดดร้อน ต้องรออยู่ความแดดร้อน จุดยูเทิร์นตรงนั้น
เขตทางเหลือป่ะนอกกำแพง
ไม่ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือเลย
ครับตำเต็มสามสิบเมตร
แต่เป็นตัวหนอนใช่ไหม
ครับลักษณะของโครงการถนนเส้นนี้เป็นยังไงครับ มีส่วนประกอบยังไงบ้างครับ
มีส่วนประกอบเป็นถนน สี่เลน มีเป็นการก่อสร้างถนนคอสลอ มีไหลทางกว้างสามเมตรห้าสิบมีช่องจราจรมีทางเท้าครับแล้วก็มีสัญญาณไฟจราจรมีสัญญาณ ไฟแสงสว่าง การก่อสร้างตอนนี้ได้ผลงาน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าแผนอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับและคาดว่าจะแล้วเสร็จ ต้นปีหน้าครับต้นปีหกหกครับผม ประมาณมกราครับ คาดว่าถนนตัวนี้แล้วเสร็จจะเป็นการขยายทำให้ชุมชน ขยายตัวขึ้น รองรับกับการ การจราจรที่มันจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับผม